ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นหรือ NBT ขอนแก่นให้บริการหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนชมรมและสมาคมต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในการบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นถนนมิตรภาพตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นให้บริการหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนชมรมและสมาคมต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนกลางในการบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 โดยมีนายขวัญประชาระเริงผู้อำนวยการส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 1 คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ
โดยในวันนี้ค่ะเป็นการบันทึกเทปต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 มีหน่วยงานที่เข้าร่วมบันทึกเทปทั้งหมด 23 หน่วยงาน อาทิ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ศาลจังหวัดอุดรธานี ศาลปกครองขอนแก่น มณฑลทหารบกที่ 27 กองบัญชาการกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาค 4 ศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และองค์กรนางสาวไทยขอนแก่น โดยจะนำไปออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ NBT ภาคอีสาน ช่อง 11 และ NBT 2SD ในโอกาสต่อไปค่ะ